เนื่องจากคณะรัฐมนตรีนะครับเขาได้มีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงเดือนกันยายน เอ๊ะหมายความว่าเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันงวดที่สี่จะมีการตอบอีกหนึ่งเดือนจริงหรือไม่คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบนะครับก่อนที่จะไปดูข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia ถ้าไม่อยากตกข่าวสารและอยากเป็นคนกลุ่มแรกที่รู้ข่าวก่อนใครต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับหลายคนนะครับส่งข้อความมาถามสตางค์ตั้งแต่เช้าร้อยกว่าข้อความนะครับถามว่าสรุปแล้วมีการต่อพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนเท่ากับว่าคนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรอบแรกได้ครบไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสต่อให้อีกเดือนที่สี่จริงหรือไม่เพราะมีข่าวหลายที่บอกมาบอกได้เลยว่า เป็นข่าวปลอมครับวันนี้หลายคนถามนะครับร้อยกว่าข้อความส่งมาตอนเช้านะครับในเบอร์มือถือเป็นข่าวปลอมนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าการที่จะมีการโอนเงินรอบที่สี่สำหรับคนที่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครบไปแล้วนั้นจะมีการเยียวยาอีกครั้งก็ต่อเมื่อโควิด สิบเก้า มันกลับมาระบาดแต่การที่เขาต่อพรกฉุกเฉินไม่เกี่ยวกับการกลับมาของโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นแล้วคนที่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วยังยังนะครับยังไม่ได้เงินงวดที่สี่นะครับให้โอกาสคนที่เขายังไม่ได้ดีกว่าเนาะยังมีอีกสองล้านกว่าคนที่เขารอเงินเยียวยาที่ยังไม่ได้เงินสักบาทเพราะฉะนั้นคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับเดี๋ยวสตางค์จะตามต่อให้ว่าคุณจะได้รับอีกแต่เป็นเงินอะไรเดี๋ยวสตางค์จะทำข่าวแล้วกันนะครับแต่สำหรับคนที่จะมีโอกาสได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในเดือนนี้นะครับย้ำมีแค่กลุ่มนี้เท่านั้นครับกลุ่มที่อยู่ในสถานะสีเขียวนะครับก็คือโอนเงินไม่สำเร็จแต่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับถ้าคุณผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วเนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้คุณทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับถ้าอยากรู้ว่าได้เงินหรือไม่นะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วก็ไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับผู้มีสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จนั่นแหละใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนไปสิบสามหลักนะครับและก็เช็คดูว่าคุณเนี่ยมีชื่อในกลุ่มนี้ไหมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้สถานะนี้แต่ไม่มีรายชื่ออยู่ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คให้บ่อยนะครับเพราะว่าข้อมูลมันก็จะอัปเดตไปนะครับแล้วคุณอาจจะได้รับเงินถ้าคุณเปิดพร้อมเพย์หรือผูกพร้อมเพย์กับธนาคารแล้ววันนี้ชัวร์แล้วนะครับสำหรับเรื่องของการโอนเงินต่อเดือนที่สี่คนที่ได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้ยังไม่มีนะครับถ้าคุณได้ข่าวลือจากไหนบอกไปเลยว่าไม่ใช่ข่าวจริงเป็นข่าวปลอมหรือแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจได้ถูกต้องนะครับและอย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารข่าวแจกเงินของรัฐบาลนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia อยากจะรู้ข่าวก่อนใครเป็นคนกลุ่มแรกในประเทศไทยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวสตังค์จะไปตามข่าวต่อแล้วเจอกันใหม่ครับ